Liverpool จะใช้ดิเอโก้ โชต้าเป็นตัวช่วยเกลี้ยกล่อมให้รูเบน เนเวสยอมย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์หลังทั้งคู่จะได้เล่นร่วมกันในศึกยูโร 2020 ตำนานวิลล่าตำหนิฮันเดอร์สันไม่ยอมถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษทั้งที่มีการบาดเจ็บอยู่ หงส์พร้อมต่อสัญญาอาริซ่งก่อนจะเปิดซีซั่นนี้ โบบิสไม่ชัวร์อนาคตคุนย่าที่แฮท่าหลังมีข่าวกับทางหงส์และก็ยุง ลูกมงอาริซ่งเบเกอร์ซิลประตูยอดเยี่ยมของหงแดงในฤดูกาลนี้ เซาเกตให้เหตุผลที่เลือกเคนโดไปยูโรทั้งที่เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมีรายงานล่าสุดจากทาง The Atlantic นะครับสื่อดังในประเทศอังกฤษระบุเลยว่า Liverpool แสดงความชัดเจนว่าจะคว้าตัวบริเวณเนเวสสตาร์จากสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยหวังจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมแทนการจากไปของทางจีนี่ไวดุมที่กำลังจะย้ายออกจากทีมแบบฟรีค่าตัวเมื่อสัญญาของเขากับทาง Liverpool หมดลงหลังสิ้นสุดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยตอนนี้ทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์นั้นกำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวรูเบนเนเวสออกจากทีมไปในราคาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้นโดยมีทาง Liverpool และก็แมนยูกำลังพยายามจะแข่งขันกันแย่งล่าลายเซ็นกองกลางทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ไปร่วมทีมให้จงได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้โดยตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool จะใช้ความสนิทสนมนะฮะระหว่างตัวทางรูเบนเนเวสกับทางดิเอโก้โชต้าสตาร์กองหน้าของทาง Liverpool ในการช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้นักเตะรายนี้ยอมย้ายเข้ามาสู่ทีมแอนฟิลด์หลังจากที่ทั้งคู่นั้นจะได้เล่นร่วมกันในนามทีมชาติโปรตุเกสในศึกคัดบอลโลกชิงแชมป์ยุโรปหรือยูโร 2020 ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ โดยทางเจเกนคล็อปก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าการที่ทีมจะต้องสูญเสียจินี่นั้นออกจากทีมไปถือเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ของทาง Liverpool และทางคล็อปเองก็จำเป็นต้องเสริมทัพกองกลางรายใหม่ที่มีสามารถทัดเทียมกับทางจินี่คนนี้เข้ามาสู่ทีมโดยด่วนก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดทำการและรูเบนเนเวสนั้นถือว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและ Liverpool ก็เฝ้าติดตามฟอร์มของนักเตะรายนี้มาโดยตลอด ซึ่งทางเป๊ปลินเดอร์เคยออกมากล่าวมาว่า Liverpool จะเป็นต้องเสริมทัพด้วยนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้จงได้เพราะจะเป็นการเสริมทัพด้วยนักเตะที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงโดยตอนนี้ทางสโมสรวูฟตั้งค่าตัวของทางเนเวสคนนี้เอาไว้เพียงแค่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้นหลังจากที่ทางนูโน่ เอสปิริโต ซานโตลาออกจากทีมไปเมื่อช่วงปิดฤดูกาลและนักเตะในทีมวูฟหลายคนกำลังตกเป็นข่าวมาว่าจะถูกดึงตัวไปร่วมทีมต่างๆนานาเมื่อไม่มีนูโน่อยู่คุมทีมอีกแล้วในฤดูกาลหน้าและแม้ว่าตอนนี้ทีม Liverpool จะมีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางอยู่ในทีมมากมายอาทิเช่นฟาบินโญ่ จูแดน ฮันเดอร์สัน เตียโก้ รวมไปถึงนักเตะสำรองอย่างทางดาบีเกต้า ออกเล็กแชมเบอร์เลน และก็เคอร์ติสโจน ซึ่งทั้งหมดนั้นจะมีส่วนสำคัญในฤดูกาลหน้า แต่การเสริมด้วยผู้เล่นหน้าใหม่เพื่อแทนที่ตำแหน่งของทางจินี่ นั่นคือสิ่งที่ทาง Liverpool ต้องการจะทำเช่นนั้น ซึ่งเชื่อได้เลยว่า Liverpool มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันในการคว้าตัวบรูเบน เนเวสมาเสริมทัพ นั่นก็เพราะดีโก้โจต้าก็เคยค้าแข้งอยู่กับสโมสรวูฟร่วมกับทางเนเวส ซึ่งนั่นจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการให้โจต้านั้นเป็นตัวช่วยเจรจาและก็เกลี้ยกล่อมให้เนเวสยอมย้ายมาร่วมทีม Liverpool ในช่วงที่ทั้งคู่นั้นอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติในศึกยูโร 2020 ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าโจต้านั้นจะสามารถช่วยเกลี้ยกล่อมให้เนเวสคนนี้ย้ายมาค้าแข้งกับทาง Liverpool ได้หรือไม่ กาเบรียล อักบอลลาฮอน ตำนานแข้งแอสตันวิลล่าออกโรงตำหนิจอร์แดน ฮานเดอร์สัน กัปตันทีมชาติอังกฤษและก็ Liverpool นะฮะ ที่ไม่ยอมถอนตัวจากทางทัพสิงโตคำราม ชุดลุยศึกยูโร 2020 ทั้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ เรื่องที่ทำให้ผมหัวเสียมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ การเห็นจอร์แดน ฮานเดอร์สันอยู่ในแคมป์ทีมชาติทั้งที่ตัวเขาเองนั้นก็มีอาการบาดเจ็บนี่แหละครับ การที่เขาไม่ยอมถอนตัวถือเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ ถึงแม้ผู้จัดการทีมอย่างทางแกเรต เซาเกตจะประกาศรายชื่อ 26 ขุนพลก็ตามที เพราะคุณมีสิทธิ์จะยืนยันตนเองมาว่าไม่ฟิตพอสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้หรือไม่ อย่าลืมนะว่าเกมนัดแรกของอังกฤษกำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกประมาณราว1สัปดาห์ข้างหน้านี้ และคู่ต่อสู้ก็คือโครเอเชีย ทีมที่แข็งแกร่งที่สุด และก็อุดมไปด้วยแข้งดาวดังของโลกมากมายแทบทุกตำแหน่งเลย หากคุณอยากจะต่อสู้กับพวกเขาจึงได้อย่างจริงจัง จะเป็นจะต้องฝึกซ้อมจนมากพอในระดับหนึ่งนะ ผ่านการเล่นเกมนัดอุ่นเครื่องร่วมกับทางเพื่อนคนอื่นๆเขา ซึ่งทางแฮนเดอร์สันนั้นพลาดทั้งหมดจากอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนั่นเอง ซึ่งในฐานะที่เขาเป็นกัปตันทีมชาติหากรู้ว่าตนเองไม่พร้อมช่วยทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้ ก็ควรจะกล้าที่จะบอกเซาเกตตรงๆไปว่าขอถอนตัวก็แล้วกัน นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อทีม เพื่อส่วนรวม แต่ในเมื่อเจ้าตัวยืนยันว่าทุกอย่างโอเค ผมก็หวังว่าเขาจะฟิตพอสำหรับนัดถัดไป และก็เค้นฟอร์มออกมาให้ได้ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะ BBC Sport สื่อใหญ่ของอังกฤษรายงานมาว่า Liverpool เตรียมเจรจาสัญญาใหม่กับทางอลิสันเบเกอร์นายทวารตัวเก่งในช่วงที่กลับมารวมตัวในช่วงตอนปรีซีซั่น โดยมือกาว 28 ปีรายนี้ย้ายจากทางโรม่ามาค้าแข้งกับทางหงแดงเมื่อปี 2018 และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะฮะช่วยทีมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในเกมรับพร้อมกับพาทีมประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมากับสัญญาปัจจุบันที่มีจนถึงปี 2024 ไม่มีความจำเป็นที่ทางต้นสังกัดนั้นต้องเร่งพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่เนื่องจากยังเหลือเวลาอีกตั้ง 3 ปี อย่างไรก็ตามทาง BBC รายงานมาว่าทีมของทางเจเก้นคอปกำลังเตรียมตั้งโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแข้งทีมชาติบราซิลเมื่อกลับมาอยู่ในช่วงสโมสรปรีซีซั่นนั่นเอง โดยการที่ผ่านมาอาริซงคนนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 12 เกม เก็บไปทั้งหมด 15 คลีนชีทแถมยังทำประตูให้กับทีมได้อีกด้วยในเกมกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีส่วนสำคัญช่วยทีมคว้าตั๋วลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าจนได้ เฟรดดี้ โบบิส ผู้อำนวยการของแฮร์ธ่าเบอร์ลินยังไม่แน่ใจอนาคตของมาติอุส คุนยากองหน้าชาวบราซิเลียนของทีมหลังเจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง Liverpool และก็ทางลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงที่ผ่านมาโดยคุนย่าวัย 22 ปีรายนี้ย้ายไปอยู่กับทางแฮร์ธ่าเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2020 และในฤดูกาลที่ผ่านมาทำไปแล้วทั้งหมด 8 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ให้กับทีมหญิงชราในทุกรายการโดยแข้งรายนี้ตกเป็นข่าวกับ Liverpool เพราะมีสไตล์การเล่นเหมาะกับหมายเลข 9 ของทาง Liverpool ที่สามารถลงมาเชื่อมเกมได้ดี โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นดีใจนะที่เขาอยู่กับพวกเราและไม่มีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาโบบิสคนนี้ได้กล่าวในวันอังคารที่ผ่านมาหลังข่าวถามถึงนักเตะรายนี้แต่อนาคตของเขาอยู่กับเราต่อไปพวกเรานั้นจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนผมไม่สามารถพูดได้ว่าในตอนนี้เขามีความสุขและต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปหรือไม่นะ โดยแฟนบอล Liverpool พร้อมใจเทคะแนนโหวตให้ลูกโหม่งของอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลเป็นประตูยอดเยี่ยมของหงส์แดง Liverpool ประจำฤดูกาล 2020 นี้จากการประกาศผลผ่านเว็บไซต์สโมสรเมื่อวันพุธที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งนายทวารแซมบ้ารายนี้ขึ้นมาโหม่งทำประตูชัยนะฮะนาทีที่ 95 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเฉือนชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ Liverpool ต่อความหวังที่จะติดท็อปโฟร์ก่อนที่สุดท้ายจะจบซีซั่นด้วยอันดับที่ 3 นอกจากนั้นอาริซงยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนายทวาร Liverpool คนแรกที่ขึ้นมาทำประตูและก็เป็นผู้รักษาประตูคนที่ 6 นะฮะที่สามารถทำประตูได้ในพรีเมียร์ลีกกันอีกด้วยลูกโหม่งของอลิซงนี้ได้คะแนนโหวตจากแฟนบอลกว่า 65% ขณะที่ประตูของ Mohamed Salah ในเกมพบกับทางลีดส์ยูไนเต็ดตามเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 เลยทีเดียว ซึ่ง 5 อันดับประตูยอดเยี่ยมของทาง Liverpool ในฤดูกาล 2020 นี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกันอลิซงเบเกอร์เกมพบกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2 Mohamed Salah ในเกมพบกับทางลีดส์ 3 Mohamed Salah เกมพบกับทางเวสต์แฮม 4 Mohamed Salah เกมพบกับทางคริสตัลพาเลซและก็ 5 เกมที่ Mohamed Salah พบกับทางอาตาลันตานั่นเอง โดยทางเกเรตเซาเกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษได้เผยถึงเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกจอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมจากทาง Liverpool เป็นหนึ่งใน 26 ขุนพล ลุยศึกยูโร 2020 รอบสุดท้าย ซึ่งเฮนโดคนนี้ไม่ได้ลงสนามให้กับทาง Liverpool เลยนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เพราะอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบแม้จะกลับมาลงซ้อมกับทาง Liverpool ได้แล้วเมื่อ2สัปดาห์ก่อนก็ตามทีแต่ก็ยังเกิดเครื่องหมายคำถามใหญ่จากหลายคนนะฮะว่าดาวเตะ Liverpool นั้นพร้อมจริงหรือไม่กับทัวร์นาเมนต์ที่จะมาถึง โดยสิ่งที่ทับซ้อนที่สุดของเวลานี้ก็คืออาการบาดเจ็บเหล่านั้นว่าเราควรจะใช้โอกาสกับผู้คนหรือไม่คาร์ลเกตพูดถึงกัปตันทีม Liverpool ที่ผ่านการรับใช้ทีมชาติมาแล้วถึง 58 นัดซึ่งถือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ระดับต้นๆของทีมชุดนี้เลย โดยกับทางจอร์แดนและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเหรอพวกเรานั้นมี2นักเตะที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่พวกเราต้องการในแง่ของการเตรียมความพร้อมของร่างกาย จอร์แดนนั้นซ้อมร่วมกับทีมมาโดยตลอดทั้งสัปดาห์ดังนั้นนั่นคือเรื่องที่ดี เขาจะมีส่วนร่วมกับการแข่งขันในเกมอุ่นเครื่อง ความคืบหน้าของเขาดี แต่พวกเราก็มองถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องมอง เฮนโดมีเรื่องต้องทำอีกเล็กน้อย เพื่อให้พร้อมกับยูโรรอบสุดท้าย แต่ความเป็นผู้นำและการคงอยู่ของเขามีผลต่อเพื่อนร่วมทีมนะ พวกเรานั้นคิดว่าประสบการณ์ที่พวกเรามี และข้อเท็จจริงที่พวกเราสามารถทำได้ พวกเรานั้นไปถึงจุดที่พวกเรานั้นสามารถมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์ มันคุ้มค่าในการที่มีอยู่จริงๆ โดยเฉพาะเมื่อพวกเรานั้นได้พิมพ์รายชื่อเป็น 26 คน ประสบการณ์นักเตะคือคนที่จะเรียนรู้วิธีเอาชนะ และเคยผ่านทัวร์นาเมนต์แบบนี้มาก่อนเท่านั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับกันทุกๆคน